สืบเนื่องจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกกระทรวงสาธารณสุข และโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า ได้อัปเดตผู้ป่วยล่าสุดว่าประเทศไทยมีผู้ติดเชื้ออยู่อันดับที่ สามสิบหก ของโลก ซึ่งประเทศไทยมีผู้ที่หายแล้ว ห้าร้อยห้า ราย ซึ่งรักษาหายเพิ่มวันนี้ ห้าสิบเก้า ราย ยืนยันพบผู้ป่วยรายใหม่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ ราย เสียชีวิตไป สิบห้า ราย ต่อมาพลเอกอภิรักษ์คงสมพงษ์ ผบ.ทบ.เป็นประธานการประชุมศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก เพื่อรับฟังสถานการณ์ประจำวันและการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า โดยสั่งการให้เตรียมกำลังจัดตั้งด่านตรวจ ขอให้พร้อมปฏิบัติเมื่อมีคำสั่งในการปฏิบัติเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานต้องชี้แจงว่ามีการผ่อนผันอะไรบ้างต้องปฏิบัติอย่างไร ซึ่งล่าสุดทางเพจ เฟซบุ๊ก ของวาสนา นานุ่วม ผู้สื่อข่าวสายทหารได้โพสต์ภาพระบุข้อความไว้ว่าใครที่จะรับการยกเว้นจากเคอร์ฟิวบ้าง มาตรการเคอร์ฟิว สี่ทุ่มถึงตีสี่ นายกรัฐมนตรีแจ้งในที่ประชุม หนึ่ง บุคลากรทางการแพทย์ สอง ขนส่งเวชภัณฑ์ สาม ขนส่งผู้ป่วย สี่ การขนส่งด้านพลังงาน ห้า การขนย้ายประชาชนสู่พื้นที่ควบคุม ทำเนียบรัฐบาลแจ้งสื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้แจ้งในที่การประชุม เรื่องการยกระดับมาตรการในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพิ่มเติม โดยกำหนดเคอร์ฟิวทั่วประเทศระหว่างเวลา สี่ทุ่มถึงตีสี่ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สาม เมษายนนี้เป็นต้นไป โดยนายกรัฐมนตรีจะออกแถลงการณ์ทางทีวีทั่วประเทศเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังเคารพธงชาติ